คนชอบเยอะ สมัยก่อนพวกเราก็ชอบเขาเยอะ นะครับ ไม่รู้ว่าชอบด้วยผลงานหรือชอบด้วยหน้าตา <laughs> อันนี้เราไม่รู้นะครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ก่อนอื่นก็ขอทักทายท่านก่อนเนาะนะครับรับรองว่า ท่านต้องงงกับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือผมอยากได้ข้อมูลพร้อมกับสังคมเหมือนกัน หาใช่ว่าจะมาพูดเพื่อที่จะแสดงความเกลียดชังโกรธแค้นนะครับไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนื่องจากก่อนเนี้ย จำได้ไหมครับตอนสื่อกำลังประโคมข่าวจัดการลุงพลกันอย่างเต็มที่เนี่ย ตอนนั้นคนคนนี้อยู่ฝั่งเรา ไม่รู้ว่าตอนนั้นสื่อก็ไม่ชอบขี้หน้าแกหรือเปล่า ประมาณว่าสื่อไม่ชอบขี้หน้าลุงพลไม่ชอบขี้หน้าลุงพลก็ต้องไม่ชอบขี้หน้าของคนที่มาช่วยลุงพล สื่อต่างๆตอนนั้นก็เรียกว่า คนที่ยืนอยู่กับลุงพล คือเป็นคนไม่ดีหมดนะฮะแต่ตอนนี้มันแยกกันแล้วไง ตอนนี้มันแยก แต่ผมเพิ่งเห็นว่าสื่อ ได้ มีความพร้อมเพรียงมากที่จะมาเปิดโปง ทนายท่านนี้ เปิดโปงหมายความว่ามันมีปริศนาไงครับ มันมีปริศนา ก็ทุกคนก็รอว่าเดี๋ยว อาจจะมี สักวันที่ทนายท่านนี้จะมานั่งแถลง แถลงนี้คงแถลงฟรีแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาพูดกันนะครับ เรามาทักทายกันนะครับมี มากี่ท่านแล้วนะครับผมนะครับ นะฮะ มาแล้ว196 ท่านนะครับขอบคุณมากครับ มาฟังนะครับข้อมูลนี้นะครับถ้าท่านตั้งใจฟังแล้วจะงงมากคำว่า เฮ้ย รายได้น้อย เขียนอะไรนะ รายได้น้อยชีวิต100 ล้านมันคืออะไร อันนี้สื่อเขาตั้งคำถามเลยนะ มาถึงทนายท่านหนึ่งนะครับ ทีนี้งานที่ท่านจะต้องเตรียม เป็นเรื่องที่ยากมากครับ ก็คือจะ แสดงรายได้อย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับรายจ่ายนะฮะ สวัสดีครับมามี คุณวริศนะครับแซ่ริมนะครับสวัสดีครับ แอปพัทรมนนะครับก็สวัสดีครับอ๋อแสดงว่า มีข้อความขึ้นก่อนนี้แน่เลยนะครับแต่ว่าของผมมันมาตัด เมื่อกี้ผม refresh ใช่ไหมฮะมันก็มาตัดใหม่ที่คุณวลิตนะครับแล้วก็แอดปุ้ยนะครับ คุณพนารัตน์นะครับผมนะครับ แล้วก็แอดแสง FC พตนะครับแล้วก็แอดพัทรมนนะครับ Channel FC พตนะครับผมนะครับแอดปุ้ยนะครับ Channel FC พตนะครับ คุณ Thousand นะครับผม นะครับ a thousand year a thousand year นะครับนะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณกิตติกานะครับคุณใสใสสตอรี่นะครับสวัสดีนะครับผมนะครับคุณนางมารร้ายยืนหนึ่ง FC พตนะสวัสดีนะครับนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแอดพัทรมนนะครับแอดปุ้ยนะครับแอดแสงนะครับนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามผลงานนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับดูไลฟ์สดดูผลงานด้วยนะครับนะครับ เช่นกันนะครับนางมารร้ายยืนหนึ่ง FC พตนี่แหละครับ ถ้าไม่แน่จริงไม่ใส่ FC พตแน่นอนนะครับ ส่วนท่านใดไม่ได้ใส่ ก็ผมเชื่อมั่นว่าท่านคือผู้ยืนหนึ่ง 99% นะครับ ก็นางมารร้ายนะก็มีช่องนะครับฝากเก็บกดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับพี่มาเรียมอาจารย์ขึ้นไลฟ์วิเคราะห์ตอนนี้ดีแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับนะฮะ เพื่อจะได้ ให้มุมมองหลากหลายนะฮะเดี๋ยวหลายๆท่านถ้าจะต้องไปช่องใดช่องหนึ่งก็ผมเชื่อว่าทุกท่านก็อาจจะ ใครชอบฟังสดดูสดก็จะได้มาฟังอาจารย์ ถ้าสมมติว่าชอบแนวการวิเคราะห์นะครับแต่ถ้ายัง ไม่ได้ฟังตอนนี้กดไลค์ให้แล้วค่อยมาดูทีหลังก็ได้นะครับทุกอย่างดีหมดนะครับเพราะว่าพวกเรา FC พอตอนะครับ สวัสดีครับผมนะฮะ คุณสุนทรนะฮะคุณสุนทรนะครับคุณอำนวยนะครับคุณพินทวนนะครับผมนะครับ คุณแสงจันทร์นะครับสวัสดีนะครับผมมาทันกระแส ทันตามกระแสอย่างนี้ดีแล้วให้กำลังใจขอบคุณมากครับนะฮะ นะครับคุณจันเพนนะครับผมคุณอมรรัตน์นะครับคุณไทเกอร์หญิงนะครับผมนะฮะ ไทเกอร์วูดไทเกอร์หญิงนะคุณพันนีนะครับ คุณเด็กหญิงอัญชิสานะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณคำรณนะฮะ คุณคำรณคุณ หญิงใหญ่นะครับผมนะครับ คุณ รัฐอาจศรีสวัสดีครับอาจารย์ไม่ได้ทักทายหลายวันเลย <laughs> ครับผมสวัสดีทุกท่านเช่นกันนะครับคุณรัฐด้วยนะครับผมนะครับ คุณอิปิตกะนะครับสวัสดีครับผมนะแสดงว่าท่าน เป็น ชื่นชอบพระไตรปิฎกแน่เลยนะครับ อิปิตกะ จะเป็นพระไตรปิฎกนะครับ คุณชัชนกครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณภัทราคุณ สารีนะครับคุณนิดานะครับผมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับบอกว่า ชอบเขาเพราะ เขามาช่วยลุงพลช่วงนั้นแต่เวลานี้ยกเลิก <laughs> โอเคชัดเจนนะใช่ฮะผมก็ มาพูดเลยดีกว่าเนื่องจากผมเห็นช่วงนี้สื่อเขาแต่ละสื่อไม่อ้อมค้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวเดี๋ยวนี้ไม่ว่าเรื่องมันชัดเจนมากกว่ายุคก่อนนะฮะ ยุคก่อน มันมีหลายยุคนะยุคหนึ่งเขาอยู่กับเรา แต่สื่อทั้งหมดโจมตีลุงพล เขาก็จะต้องไม่ชอบแกด้วย แต่มันมีหลายภาคครับภาคที่สองก็คือมีปัญหากับลุงพล แล้วออกมาโจมตีกัน แล้วก็ฝากนางไม่ตึงอยู่คนหนึ่งช่วยแซะช่วยด่าช่วยทำลายลุงพลป้าแตนมาจนทุกวันนี้ ผมไม่ได้หมายความว่าเป็นสงครามตัวแทน <laughs> นะครับแต่แปลกใจมากนางไม่ตึงเนี่ย เขา ท่านสงสัยไหมคนคนนี้เขาเกลียดชังลุงพลเพราะอะไร นั่นแหละครับ ผมใช้คำว่าสงครามตัวแทนหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจของผู้ชายคนนี้สิ่งที่มันฝังอยู่ในใจผู้ชายคนนี้ มันเหมือนเป็นบาดแผลของเขา ในความคิดของเขาเนี่ย เป็นไปได้ไหม ที่เขามาเผลอพูดออกมานั่นแหละครับเรียกว่าแผลในใจของเขา มันเป็นความทุกข์ใจของเขาที่เกี่ยวข้องกับลุงพล ดังนั้น ถ้าเขายังเกลียดชังโกรธแค้นอยู่สิ่งเหล่านี้มันคาในใจเขา วันหนึ่งเขาก็จะสบถออกมาหรือวันหนึ่งเขาก็คายออกมา และเป็นการคายออกมาที่ไม่ถูกกาลเทศะ เพราะไปคายต่อหน้าสื่อทั้งประเทศ คายถึงลุงพล แล้วบอกว่าตัวเองยากจนในช่วงที่ทำงานให้ลุงพล นั่นคือจุดเริ่มต้นของการ ถูกเปิดโปงจนทุกวันนี้ ไม่มีชิ้นดีเลยนะครับไม่มีชิ้นดีเลย เป็นวิบากกรรมของเขาแต่นางไม่ตึงเนี่ย มันเหมือน สงครามตัวแทนหรือเปล่า ที่มาจู่โจมมาทำลายมาทุกทำทุกอย่าง เพื่อขัดขวางทำลายลุงพลอย่างเปิดตัวเปิดอกเปิดหน้า ก็ยังดีหน่อยที่นางเปิดหน้านะครับ นะแม้จะชราภาพแต่นางก็เปิดหน้า ดีกว่าบางคน เปิดแต่อย่างอื่นไม่เปิดหน้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือทำไมเขาจึงเกลียดชังลุงพลนั่นแหละนะครับ อ่ะต่อมานะครับ เป็น งานใหญ่ เรียกว่า ปี 2566 ผมก็นึกว่า 2566 จะเป็นปีตีลังกาปี6เขมรตีลังกาของ คุณเงบนะครับชื่อใหม่นะผมให้ชื่อใหม่คุณเงบ เป็นปีที่เขาจะ6เขมรตีลังกา เพราะว่า มันมีสิ่งที่ถูกร้องเรียนจ่อไว้ก่อนนะครับเช่นตรวจสอบมัญญาต รอเวลาอยู่ นะครับ แล้วก็ การ กล่าวโทษโดยตรง จากคนนิรนามก็รออยู่ นะครับ นั่นแหละครับสิ่งที่มันจะต้องถึงเวลานั่นแหละครับแต่ช่วงนี้ก็ก้อมแก้มไปก่อนนะครับ นะฮะประมาณนี้นะ ฮะ ดังนั้น แต่จู่ๆเราไม่รู้ว่าเราไม่คิดว่า คนที่มาเจอระเบิดเลยอย่างรุนแรงที่สุด ก็คือทนายรูปหล่อครับ ไม่มีใครคิด นะฮะเป็นต้นนะอ่ะ ทีนี้นะครับ ผมจะมาบอก ตรงนี้นะครับว่า ทนายรูปหล่อเรื่องมันยังไม่จบครับ เรื่องมันยังไม่จบครับ จู่ๆเขาจะมาปะทะเฮียใช่ไหมฮะ แล้วมา เขาเรียกว่า แอบชกหน้าลุงพลไปครั้งหนึ่งขณะที่มาแถลงข่าวอีกข่าวหนึ่งมาแอบชกเขาเรียกว่าชกใต้เข็มขัด นะครับ ก็มาที่เผลอนะฮะ หลังจากนั้นมา กลายเป็นวิบากกรรม เรียกว่าซัดกันเต็มครับเจอ นะวันนี้เราจะพูดด้วยเรื่องทนาย อันนะครับต้องส่วนตัวผมก็ให้กำลังใจนะฮะให้กำลังใจ เฮีย <laughs> ให้กำลังใจทนายอันใช่ไหมฮะในมุมมองไหนผมให้กำลังใจนะครับมันมีเหตุของมันนะครับ อ้าวก่อนถึงหน้านั้นครับ หนักที่สุด ที่จะต้องเจอต่อไปนี้ของทนายท่านนี้ครับไม่คิดว่ามันจะมาถึงเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่ผมจะ นำท่านมาฟังนี่แหละครับ ก็คือคำว่ารายได้น้อย รายได้น้อยนะครับ ชีวิต100 ล้าน มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมีเพจนะครับ CSIC ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> นะ มันเกิดจากการบ่น ว่าตัวเองระกำลำบากตัวระกำลำบากร้องห่มร้องไห้ ว่าตัวเองยากจนมากใน2 ปีที่แล้วนะ ยากจนมากใน2 ปีที่แล้ว ลูกเรียกว่าไม่มีจะกินนะพูดง่ายๆนะฮะ ทีนี้เพจ CSIC ถ้าพูดผิดขออภัยนะฮะ เขา ท่านก็เคยเห็นนะครับว่าเขาแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ย วันเขาไปตามดูเนี่ยครับวันที่คุณกำลังไปกกอก คุณไปยืนอยู่กับลุงพลคุณไปอยู่นั่นอยู่นี่เขาไปไล่ดูภาพโอ้ขยันทำไมตามขนาดนั้นนะ เขาเลยว่าเวลานั้น คุณมีนาฬิกาเรือนนี้นะเวลานั้นคุณมีรถแบบนี้นะ เฮ้ยคุณไม่ได้จนนี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้ว ทุกอย่างทำขึ้นมาให้เห็นว่าโอ้โห ต้องไฮโซเท่านั้นครับ เราเห็นแต่พวกที่บางคนไฮโซนะครับไฮโซจะดีนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเมียเขาเนี่ยจะมีแต่ดาราสวยๆ นะฮะ เสีย อิจฉาไฮโซพวกแบบนี้นะมีแต่ดาราสวยๆวิ่งไปหานะครับ <laughs> นะล้อเล่นล้อเล่นนะ แต่ใครบางคนเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้นะเพราะว่าพวกเราก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ยแกรวยจริงๆว่ะ มีรถระดับนี้มันต้องลูกเจ้าสัวเท่านั้นครับต้องลูกที่ คุณพ่อเขาต้องสร้างรายได้ให้เรียกว่าเป็นหมื่นล้าน จึงจะมีรถแบบนี้ครับ อาจจะเป็นครั้งแรกพวกเราอาจจะงงนะในประเทศนี้ว่าเฮ้ย ทนายมีปอร์เช่ คือแบบนี้เราก็คิดเฮ้ยไปได้ยังไงวะ นะเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ว่าในความหมายว่าเฮ้ยได้ยังไงเฮ้ยทนายอุทัยน่าจะขับ BMW <laughs> เราจะคิดอย่างนี้นะ หมายความว่านะ ทนายก็ดีนะทนายรวยมากนะครับ ในความหมายนี้นะอ้าวมาดูครับ เราจะมาดูครับมีการ เปิดข้อมูลมาแบบนี้ครับไม่รู้ว่าเขาคำนวณจากอะไรนะ มีสื่อเขาเอามาออกเต็มไปหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปพูดถึง เรื่องที่หนักสุดของทนายท่านนี้อยู่นะครับเพราะเฮียชูวิทย์ได้ เรียกว่าขุดหลุมล่ออันใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับระหว่างเราเชื่อ ถ้าสมมติว่าเราจะมองว่าทนายท่านนี้โกหก กับเฮียชีวิตโกหกเนี่ยคุณจะเชื่อใครนั่นแหละ นะครับ ต่อมาครับมันมีบทสรุปผลประกอบการสมมติว่าเขามีเงินใช้กันขนาดนี้มีคนบอกว่าไปต่างประเทศนี่โอ้โหครับ เรียกว่า ใช้เงินเป็น ช้อปปิ้งทีละล้านไปเช่า 3 คนอยู่ต่างประเทศเช่นฝรั่งเศสเนี่ย มันใช้เงินมาก การเดินทาง ทีนี้ เมื่อไม่มีข้อมูลที่เด่นชัดว่าท่านเหล่านี้ท่านเนี้ย ทำธุรกิจอะไรนอกเหนือจากการว่าความไหม1 ปีว่าความกี่ครั้ง สมมุติ นะครับ เขาก็เลยมีคนสรุปอย่างนี้ครับ ผลประกอบการของบริษัท นะครับก็ อ้างอิงจากสื่อที่เขาพูดกันทั้งวันทั้งคืนนี่แหละครับ นะครับ เขาบอกว่าปี 61 ปี 61 นี่ขาดทุน ปี 63 ก็ขาดทุน ปีที่ได้กำไรก็คือปี 62 ครับ ได้กำไร 197,460 บาท ปี 62 นะครับแต่ปี 61 ขาดทุนปี 62 ได้กำไรแสนกว่าบาท เกือบ 200,000 นะครับ ปี 63 ขาดทุนอีก ปี 64 นะครับ ปีล่าสุดเนี่ย รายได้ 1.8 ล้าน รายจ่าย 1.3 ล้าน เอาตัวกลมๆนะครับ ส่วนกำไรเนี่ยหักลบกบหนี้กันแล้วนะครับ ปี 64 ได้กำไร 420,000 412,502 บาท ปี 64 นะ อ่ะ แล้วท่านถูกรางวัลที่หนึ่งไหมเช่นถูกรางวัลที่หนึ่งมีเคยได้ข่าวว่าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งไหม ญาติพี่น้องถูกรางวัลที่หนึ่งไหมที่กำลังฮิตกันเนี่ยเช่นโอ้12 ล้านครับโอ้ทนายดัง12 ล้านครับโอ้ทนายดัง30 ล้านครับ ไม่มีใช่ไหม รายได้ บริษัท 400,000 ในปี 64 มันมีคนคำนวณต่อนะครับจากเพจนี้นะครับคำนวณต่อว่า ถ้ารายได้ 400,000 เนี่ย สมมุติว่า ตีเป็นเดือนแล้วกันเขาก็ตีว่าเดือนละ 30,000 เดือนละ 30,000 ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนคือเขาได้เงินเดือนละ 30,000 เอาแล้วรถแล้วนาฬิกาแล้ว เสื้อผ้า กำไลแขน อะไรต่างๆเนี่ย นาฬิกาก็6 ล้านแล้วสมมติเนี่ย แล้วมันมายังไง ฟังอีกครั้งนะครับ เขาคำนวณรายได้มาตั้งแต่61ถึง64เนี่ย ขาดทุนไป2 ปี ปีหนึ่งได้กำไร 100,000 บาท ปีที่แล้วปี64ได้กำไร 400,000 บาท เอาเสียงลง ทีนี้ ทุกคนก็งงว่าท่านมีรายได้มาจากไหน ก็ มันก็คงไม่ยากเนาะ นะครับก็คงจะต้องรอท่าน เพราะว่าเรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้เรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้ ท่านจะเงียบๆไม่ได้แล้วล่ะเพราะสื่อเขาอ่านเต็มไปหมดเลย แล้วเงินมาจากไหน นะครับ อ่ะต่อมาครับ พูดต่อนะ ที่ตอนนี้หนักสุดครับก็คือเฮียชูวิทย์ครับ เรียกว่าโอ้โหครับ เฮียชูวิทย์ เล่นของหนักครับ บอกว่าตอนนี้ อันนี้ไม่ได้บอกชื่อนะครับ นะพวกท่านก็รู้แล้วว่า เฮียเขาไม่ได้บอกชื่อ แต่เขาบอกว่ามีทนายท่านหนึ่ง มีเรื่องไปเอี่ยวกับบ่อนพนันครับมีเรื่องไปเอี่ยวกับบ่อนพนัน โอ้โหครับ งามไส้เลยยิ่งมีประเด็นไม่สามารถคำนวณได้ไม่สามารถรู้ที่ไปที่มาของเงินได้ ทีนี้เฮียมาเล่นของหนักครับมี เอี่ยวใน บ่อนพนันโอ้โหครับ เอาละนะครับเราก็ละไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเรากำลังเป็นผู้เสพข่าว ดังนั้น ก็คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยแหละครับ ดังนั้นสังคมครับระหว่าง ท่านเชื่อเฮียชูวิทย์ หรือท่านจะเชื่อ ทนาย เพราะว่าพอเราไปนึกย้อนหลังว่า ทุกคนบอกว่ารวยทนายออ่างอีกคนหนึ่งนะ ที่ยืนข้าง เฮียชูวิทย์เนี่ย แกก็พูดแบบ เล่นๆว่าโอ้โหต้อง100 ล้านน่ะต้องฟ้อง100 ล้านน่ะ เพราะว่าทนายคนนั้นรวยเนาะทนายคนนั้นรวย <laughs> ทนายคนนั้นรวย นะครับ ทีนี้พอเรามาดูรายได้ของบริษัทกับไม่เพียงพอ ตีได้เหมือนคนละเงินเดือน 30,000 ต่อวันต่อเดือนน่ะ มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาของ คน เป็นที่ไปที่มาของคำว่ารายได้น้อย ชีวิต100 ล้าน รายได้น้อยชีวิต100 ล้านนะ เมื่อสังคม ประโคมขนาดนี้นะครับท่านต้องอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ท่านต้องอยู่นิ่งไม่ได้ยิ่งอยู่นิ่งยิ่งเสียหาย ท่านจะบอกรายได้ มาจากไหนต้องขนาดไหนจึงจะ มี สิทธิ์ถือครองกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ก็ดีใน เรียกว่า บ้านรถ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่เป็นแอปพลิเคชันต่างๆที่มัน บอกได้เลยว่ามีแต่ไฮโซเขาทำครับ มีแต่ไฮโซเขามี นะครับ ดังนั้นโอ้โห จะต้องมีเงินเดือนเดือนละล้านใช่ไหม ท่านจะต้องคำนวณหาทางมาเงินเดือนเดือนละล้านอ่ะคือประมาณว่าถ้าเป็นนักเตะถ้าเป็นนักบอลเนี่ย คุณจะต้องระดับโรนัลโดเนี่ย ถ้าเป็นนักบอล <laughs> คุณจะต้องระดับโรนัลโดหรือเปล่าเนี่ย นะถึงประมาณว่าคนจะใช้เงินเนี่ยเขาจะต้องใช้ ประมาณสัก 10% ของรายได้ 10% ของทรัพย์สินที่มีอยู่ ประมาณว่าถ้ามีเงิน100ต้องใช้ไป10 บาท ยิ่งคนรวยยิ่งใช้น้อย <laughs> ยิ่งรวยยิ่งตระหนี่นะครับ นะฮะ ถ้าใช้อย่างท่านนี่นะอย่างที่เขายกตัวอย่างมาพวกเราก็ไม่รู้แล้วพวกเราเป็นคนเสพข่าวอาจารย์ก็ใช้หลักในการวิเคราะห์ ถ้าท่านถือเงินไป10 100 บาทถ้าท่านจะจ่ายเงิน จ่ายไม่เกิน20 บาทนะครับ หมายความว่าทั้งตัวนะ หมายความว่าคนเราเขาก็จะมีการใช้เงิน ถ้าเขาบริหารเงินเป็นเนี่ย ถ้าคนซื้อนาฬิกา6 ล้าน ซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ากางเกง รองเท้าเนี่ยแพงๆรุ่นแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องมีเงิน100 ล้าน ถึงจะกล้าใช้อย่างนี้นะครับ <laughs> พวกเราก็ไม่เคยมีเนาะนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยมีผมเชื่อว่าทุกท่านจะมีคำถามในหัวท่านนะ แล้วเอาเงินมาจากไหน เอาเงินมาจากไหนอะ ปีละล้าน ปีละล้านจะพอไหม เพราะ นาฬิกาก็6 ล้านแล้วสมมุติเงี้ย นะครับเอาเป็นว่ามันต้องมีที่ไปที่มาของเงินฮะ สวัสดีครับโอ้คุณมดดีไซน์สวัสดีครับขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากมากครับ มันจะต้องมีที่มาของเงินครับมันจะปล่อยให้ เรื่องเงียบๆไปเฉยๆไม่ได้หรอก ถ้าลองไปดูสื่อครับสื่อที่อ่านออนไลน์เนี่ยมีแต่เรื่องเหล่านี้เต็มไปหมดเลยผมถึงบอกว่า แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ว่าครับนี่คือประเด็นนะครับว่าคุณจะต้องแถลงที่มาของเงินให้ชัดเจน มิฉะนั้นสังคมมันจะเคลือบแคลงอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นผลดีแน่ครับ ไม่เป็นผลดีแน่ นะฮะไม่เป็นผลดีแน่ นะครับ ต่อมาอีกในกรณีของเขานะครับผมย้อนมาที่ทนายออ่างอีกท่านหนึ่งนะครับ ทนายอั๋นนั่นนะครับนะ ทนายอั๋นเนี่ย ท่านก็นำเรื่องข้อมูลจาก สมมติว่าท่านเป็นทนายอั๋นจู่ๆมีคนนำหลักฐานการโอนมาให้เนี่ย เพื่อไปสอดคล้องกับแก้ลำของทนายท่านหนึ่งที่จู่ๆ แอบชกใต้เข็มขัดลุงพล ว่าอยู่เป็นช่วงที่อดอยากมาก พูดน้ำตาไหล สะอึก เรียกว่าดราม่าขึ้นมาทันที ตอนพูดถึงลุงพลว่า เป็นช่วงที่ไม่มีงานเลย2 ปีที่แล้วท่านยากจนมากยากจน ระหว่างคุณกับลุงพลเนี่ยไม่รู้ว่าใครยากจนกว่ากัน <laughs> นะ โอ้นะเอาเป็นว่าลุงพลยากจนกว่าคุณแน่นะครับ คุณกระโดดลงไปก็บอกว่าจะช่วย ถ้าลุงพลไม่มีฝาบ้านอย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณ ไม่ ช่วย ถ้าคุณจะมาหาเงินกับลุงพลก็คงไม่มีเนาะช่วงนั้นนะ ครับลุงพลไม่มีฝาบ้านนะฮะ แต่ลุงพลมีแสง ลุงพลมีแสง เพราะคนรักลุงพลคนเห็นใจลุงพลเต็มไปหมด ตอนนั้นที่คุณเข้าไปเนี่ยลุงพลเดินสาย ลุงพลเดินสายเพราะว่าตอนที่คุณจะทำหน้าที่จริงๆตอนลุงพล มีหมายจับจึงเป็นหน้าที่ของคุณจะได้ทำงานในเวลานั้นคือตอนมีหมายจับเพราะมีหมายจับ คนที่มีหมายจับจะต้องมีทนาย แต่ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นการ ทำให้เห็นว่า ถ้าลุงพล ถูกหมายจับไหมนั่นไหมนี่จะต้องมีทนายคนนั้นคนนี้นั่นแหละ นะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลของทนายอั๋นนะครับที่เอามาโชว์เนี่ยนะฮะ หลักฐานเหล่านั้นเนี่ย หลักฐานเหล่านั้นเนี่ย คนสำคัญในฝั่งเรามีหมดอะ หลักฐานที่ว่านั้นคนสำคัญในฝั่งเรามีหมดครับ เขาเก็บไว้หมดเลย เอายกตัวอย่างครับเพราะว่า เจ้าปู่ก็บอกว่าเขายังเก็บหลักฐานคนที่ส่ง เข้ามูลนิธิเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่ทนายอั๋นมีเนี่ยน่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับดังนั้น ถ้าทนายอั๋นไม่มั่นใจระดับทนายอั๋นครับระดับทนาย มีเหลือคนส่งอะไรมาก็จะเชื่อครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ เขาไม่เอาชื่อเสียงของเขามาทิ้งหรอก ถูกต้องไหม นะครับ ดังนั้น ทนายอั๋นมากระโดดมาก็แสดงว่าต้องแลกกับความเป็นทนายของตัวเองแน่นอน มันมีหลายเลเวลนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ทนายอั๋นมีเนี่ยผมเชื่อว่า คนสำคัญในฝั่งยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยก็มี ทว่า สิ่งที่เรากำลัง